ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Animer นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสปอยมังงะ เรื่อง jujutsukaisen ตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับผม เดี๋ยวเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เปิดเรื่องมานะครับ จะย้อนไปตอนที่ยูตะได้ตัดหัวเคนจาคุนะครับผม การที่ยูตะตัดหัวเคนจาคุทำให้เคนจาคุเสียการควบคุมวิญญาณคำสาปที่อยู่ภายในร่างกายครับทำให้วิญญาณคำสาปทั้งหมดถูกปลดปล่อยออกมา จากนั้นยูตะได้ส่งริกะ ไปจัดการกับพวกกองทัพที่ถูกปลดปล่อยออกมานะครับ จากนั้นจะเห็นได้ว่าเคนจาคุมันยังไม่ตายครับ มันได้ทำการลอยตัวลอยหัวของมันขึ้นไปบนฟ้า แล้วมันก็ได้บอกให้โคกาเนะเพิ่มกฎนะครับผม เพิ่มกฎว่าให้ฟูชิงุโระเมงุมิเป็นผู้ดำเนินการหลอมรวมแทนนะครับ จากนั้นเคนจาคุได้หันไปพูดกับยูตะว่าเขาเตรียมการไว้แล้ว ให้สุคุนะเป็นผู้สืบทอดต่อจากนี้ จากนั้นเราจะเห็นเทนเกนที่อยู่ในร่างดักแด้คล้ายๆดักแด้นะครับ จากนั้นดักแด้นี้แม่งได้พุ่งไปหาสุคุนะทันทีนะ จากนั้นยูตะได้นำดาบพุ่งมาเสียบหัวเคนจาคุทันทีนะครับ หลังจากที่ดักแด้ได้ลอยไปนะครับ เคนจาคุได้พูดคำสุดท้ายก่อนที่จะตายนะครับ พูดว่าดีใจที่ได้ต่อสู้เล่นสนุกกับทาคาบะเป็นวาระสุดท้าย และฉันจะไม่พูดหรอกว่าสนุกอย่างคุ้มค่าในรอบพันปี ต่อไปคือตาของแกบ้างแล้ว จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างยูตะกับสุคุนะนะครับ ยูตะได้สังเกตได้ว่าความสามารถการฟื้นฟูสุคุนะนะครับ ไสยเวทย้อนกลับได้เริ่มกลับมาทำงานแล้วนะครับ จึงคิดว่าสุคุนะอาจจะกางอาณาเขตได้ไม่ช้าก็เร็ว และยูตะได้เริ่มโทษตัวเองว่าเขาน่าจะมาช่วยพวกให้เร็วกว่านี้นะครับ ไม่งั้นคงไม่มีใครต้องสละชีวิตนะครับผม แต่ก็ยูตะก็ได้ปลอบตัวเองว่าเขาจำเป็นที่จะต้องไปรับมือเคนจาคุ เพราะพลังของเขาจำเป็นต่อการรับมือพวกคำสาปเพื่อปกป้องผู้คนนะครับ เพราะจำนวนของคำสาปเยอะพอๆกับตอนขบวนร้อยอสูรนะครับ จากนั้นยูตะได้เริ่มโจมตีใส่สุคุนะ แต่สุคุนะก็ได้รับการโจมตีได้อย่างง่ายดายและสยะยิ้มไปด้วย ยูตะได้ปล่อยมือจากดาบคาตานะ แล้วปล่อยหมัดตรงเข้าท้องสุคุนะ ตรงที่มีปากอยู่นะครับ ได้มีการเสียหายเล็กน้อย จากนั้นริกะได้ประสานการโจมตีคู่กับยูตะใส่สุคุนะ ยูตะได้โทษตัวเองอีกครั้ง ว่าเป็นเพราะเขาไปจัดการเคนจาคุเรื่องเลยมาถึงเป็นแบบนี้ จากนั้นยูตะได้พูดริวคิเทนไคชินกันไวโซ กลางอาณาเขต ชื่อแปลไทยว่ารักแท้กันและกัน อาณาเขตจะปรากฏเป็นซากปรักหักพังที่เต็มไปด้วยดาบนับไม่ถ้วน จากนั้นยูตะได้โจมตีทันทีด้วยท่าแหวกอากาศของอุโระ ยูตะพูดว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างจบลงภายในอาณาเขตนี้ ภาพจะให้เห็นสุคุนะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยบริเวณบนใบหน้า จากนั้นสุคุนะได้นึกได้ว่าเขารู้จักยูตะจากความทรงจำของเมงุมิ รู้ว่าอาคมของยูตะคือการลอกเลียนแบบอาคมของคนอื่นนำมาใช้ แผนของยูตะคือจะงัดอาคมบางอย่างมาโจมตีให้เข้าเป้าแน่นอน รวมถึงอาคมของนางฟ้าด้วย โดยผนึกแขนทั้งสองข้างกับปากของสุคุนะไว้ เพราะสุคุนะต้องไล่คาถากับประสานมือเพื่อใช้ตะกร้าสานแห่งความว่างเปล่า และยูตะจะโหมกระหน่ำการโจมตีที่เขาได้ลอกเลียนแบบมาทั้งหมดใส่สุคุนะ และแผนการที่ที่สำคัญที่จะใช้คือใช้ yuji ในการโจมตี เพราะว่าเจ้า yuji มีวิชาในการแบ่งแยกวิญญาณออกจากร่างเมงุมิ หลังจากนั้นสุคุนะก็ได้หันหน้าไปหา yuji และได้พูดว่าดีใจด้วยในที่สุดแกก็จะได้มีบทกับเขาสักที ตอนนี้ yuji ได้อยู่ภายในอาณาเขตของยูตะเหมือนกัน และได้มีภาพอธิบายด้านล่างว่าตอนที่สุคุนะโดน yuji ต่อยและตัวสั่น ก็คือสั่นเพราะเหมือนวิญญาณจะหลุดออกจากร่างนั่นเอง จบสปอยตอนที่ สองร้อยสี่สิบเก้า เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนตอนนี้ก็ยืนยันว่าเคนจาคุมันได้ตายไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่รับช่วงต่อก็เป็นสุคุนะนะที่อยู่ในร่างของเมงุมินะครับผม ก็ตอนนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไง กับตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำด้านล่างได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ